ไปพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวสวนทุเรียนน้องภู อยู่บ้านอ่างกระเด็นเด้อพี่น้องเด้อ ชลบุรีบ่อทองจ้า มาฮอดเชฟแซมก็จอดรถลงมาเห็นตะลิงปิง จัดไปเลยส้มๆ กรุบๆ เข้าป่าพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วจ้า ได้หยังวะติ มาเบิ่งพี่น้อง ผักหวานถุงบักใหญ่ ยอดงามงาม พี่น้องเห็นบ่ เหลี่ยมยุบยุบอยู่ค่ะพี่น้อง อัวลัวอยู่จ้ะ อุ้ย มาแบ่งไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ ลงรถมาก็ได้ไปเก็บผักหวาน ขึ้นมาแล้วก็ได้กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวกับหยัง ต้มอึ่งไข่ ตามธรรมดานี่เนาะพี่น้อง อึ่งนี่คันเป็นฝนแรกนี่สิไข่ออกหลาย อุ้ย เบิ่งแหน่ เอามีดกรีดออกมา ปื๊ด ไข่เต็มท้องอยู่ แต่ว่าให้ระวังแหน่ล่ะพี่น้อง ระวังปีกแมงเม่า แต่ว่าที่อุ๋งอิ๋งกินนี่ไข่เต็มท้องอีหลี กินอิ่มแล้วก็ย่างมาเบิ่งสวนทุเรียน ต้นนี้พันธุ์กระดุมว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ปีที่แล้วบ่ติดลูก ปีนี้ติดลูกเต็มเลยจ้า มาเบิ่งบาดนี้พ้อดอกเงาะ ดอกเงาะนี่สิเป็นดอกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ งามงามจ้า ปีนี้ต้นเงาะบ่ค่อยหลาย พี่นิลาวปลูกต้นทุเรียนหลายกว่าจ้า อันนี้บักปางหรือว่ามะยงชิดก็บ่รู้พี่น้อง หน่วยใหญ่ส่ำฝ่ามือนี่เลยพี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน สวนน้องภูก็สิมีหมากละมุดนำเด้พี่น้อง ใหญ่ทุกอย่างเลยจ้า สวนทุเรียนน้องภูนี่ เก็บผลผลิตประมาณเดือนพฤษภามิถุนาพู้นละเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากกินก็ติดต่อทางอุ๋งอิ๋งมาได้ แล้วก็สิส่งไปให้ทั่วประเทศพู้นละจ้า มีแต่หน่วยงามๆ ย่างมาเห็นต้นหมากม่วงพี่น้อง บ่รู้พันธุ์อิหยัง แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะพี่น้องคะ ต้นใหญ่ใหญ่ ไปจ้าไป สิพาไปเข้าสวนทุเรียนกันค่ะ ต้นทุเรียนพี่นิ หรือสวนทุเรียนน้องภูนี่ก็สิหลายแฮงพี่น้อง ประมาณ 100 กว่าต้นพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะจ้า ดอกกำลังบานจ้า บางต้น บางดอกก็ผลิดอกออกมา สลัดดอกถิ่ม สลัดหน่วยถิ่มก็มีค่ะพี่น้อง ต้นนี่ก็สูงแฮงจ้า เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทองจ้า กำลังได้ลูกเลยพี่น้อง ลูกงามงามนี่ลูกน้อย หลังจากที่เพิ่นสลัดลูกออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิเลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วกะเฮาชาวสวนนี่ก็ต้องซอยตัดเลือกหน่วยที่สมบูรณ์ที่สุดตัดออก แล้วก็สิได้เหลือประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นอกนั้นก็สิหล่นเต็มขี้ดินอยู่จ้า พู้นละอีก 3 4 5 เดือน เดือนพฤษภามิถุนา ก็สิได้เก็บผลผลิตทุเรียนบ้านน้องภูนี่หอมหอมกรอบหวานเด้อค่ะพี่น้อง นี่เชฟแซมลาวเก็บมา เป็นทุเรียนที่หล่นลงดิน เพราะว่าต้นทุเรียนจะเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุด เก็บไว้ให้เฮาได้กินนั่นเองพี่น้อง จากนั้นเชฟแซมก็บ่รอช้า ลาวว่าลาวเมื่อย มานั่งพักผ่อนพักเมื่อยซะก่อนจ้า ลาวว่าสิเก็บหมากทุเรียนน้อยไปซุป <laughs> ผู้ใดอยากกินทุเรียนกะติดต่อมาทางอุ๋งอิ๋ง หรือว่าติดต่อไปทางเฟซบุ๊กนิพาลาไทยสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละกลับมากินมะปรางมะยมชิดหน่วยเก่านี่ละ ลาวว่ามันเป็นตาหวาน เลยล้าง ล้างแล้วกินคาต้นไปเลย หวานหอม อุ้ย เบิ่งเชฟแซมเนี่ยล่ะ ลาวได้กินสดๆ คาต้น อุ๋งอิ๋งก็เลยบอกว่า เชฟ เชฟ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่